ผู้เครื่องแบบเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเห็นชอนไหมน่ะ ไม่คิดว่าไม่นะ บ้าจริงแล้วเทลลอไปอยู่ที่ไหนวะ ใครจะรู้ล่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้าง ไอริสน้อยมันอยู่ไหนอะฉันไม่ค่อยแน่ใจอะอาเธอร์เทลอนนี่ออกไปสืบอยู่นะ แล้วมีใครเข้าไปในแบ็ควอเตอร์สืบดูหรือเปล่าวะ พวกพิงกันตันเต็มไปหมดเลยใครจะกล้าเรารูปดัชกับโฮเซเต็มไปหมดเลย เอามานี่สิ ไม่เข้าใจทำไมพวกนั้นไม่แขวนคอชอนซะ หรือพวกนั้นอยากจะประจานต่อหน้าฝูงคนเนี่ยคุณสุภาพบุรุษผมมาแล้วชอนกำลังถูกย้ายไปตอนเหนือของทอนมาน่านะไปเรือนจำรัฐบาลกลางตะวันตกนะ เวนเอ้ยบ้าจริงพวกเราคงตามไปช่วยที่เรือนจำไม่ได้เราต้องช่วยเขาตอนนี้ไม่งั้นก็ เอายังไงวะ เราไม่ทิ้งใครทั้งนั้นน่ะ ฉันรู้ ไอ้พวกนั้นกำลังจะพาเข้าไปที่แคมป์ใกล้ๆนะก่อนจะคุมตัวเข้าไปให้รัฐบาลน่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่า เราต้องหยุดพวกนั้นก่อนที่จะไปถึงแคมป์นะ เช้า ทำไมนายไม่ขึ้นไปทางเหนือล่ะ ไปตามภูเขานั้นนะแล้วพวกเราจะไปเจอนายอีกฟากหนึ่งเราจะได้จัดการกับพวกมันจากทั้งสองด้านไง โจเซ่ฮาเวียมาเร็วเข้าไปดูกัน รู้ไหมคุณอาเธอร์ไอ้พวกนั้นกำลังจะพาเข้าไปที่แคมป์ใกล้ๆนะ พวกคนของรัฐน่ะดูจะหัวเสียมากเลยล่ะ แน่นอนเราจะช่วยชอนแล้วก็รีบเพ่นทุกอย่างต้องโอเคประเทศนี้มันกว้างใหญ่นะ หวังว่าอย่างนั้นนะ ไปดูกัน ไปที่แม่น้ำแล้วหาเรือนั่นกันจับตามองพวกพิงกันตันไว้ให้ดีล่ะพวกนั้นลาดตระเวนอยู่ไปทั่วเลยนะเว้ยอาเธอร์ใช่ทางตอนใต้ของแม่น้ำเวสต์อลิซาเบธ ไม่ปลอดภัยแล้วนะตอนนี้ มันเลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้จริงๆอ่ะฉันได้ยินมันพูดถึงผู้หญิงชื่อเฮดี้แมทคอร์ด้วยนะ เด็กอายุยังน้อยพวกมันบอกว่าดัชฆ่าเธอทิ้งบนเรือน่ะ จริงอย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่รู้อ่ะ ข้างล่างนั่นน่ะคิดว่าจะเป็นไอ้หนูของเรานะ เรือนั่นน่ะ เอาล่ะคุณสุภาพบุรุษตามฉันมานะ เราจะตามพวกนั้นไปไม่ให้มันรู้ตัวดูให้แน่ใจว่าใช่ชอนจริงหรือเปล่าก่อนจะไปเปิดศึกกับพวกมันนะคุณคิดว่าพวกมันจะเห็นเราไหมถ้ามันเห็นมันก็คงไม่คิดอะไรมั้งเราก็แค่3คนขี่ม้าไปเรื่อยๆมันคงไม่เอะใจอะไรหรอกนะ ทำตัวให้เป็นธรรมชาติไว้ เฮ้ย มันเทียบท่าแล้วล่ะเอาล่ะ ดูให้ใกล้กันอีกหน่อยนะกล้องส่องทางไกลพวกท่านทั้งหลาย พวกล่าฆ่าหัวพวกนี้ไม่เป็นใครอ่ะน่าจะเป็นพวกแก๊งไอซ์สเกลดิ้งนะ ได้ยินมาว่าเป็นแก๊งใหญ่แล้วก็ป่าเถื่อนด้วย เพิ่งเป็นที่รู้จักไม่นานนี่เองปีสองปีเนี่ย ฉันว่านั่นมันชอนนะ คิดว่าน่าจะใช่นะ ใช่เลยนั่นมันชอนละ มันโดนถีบหงายท้องเลยอ่ะ เยี่ยมเลยนึกออกไหม ว่ามันกวนประสาทพวกเราแค่ไหนเนี่ย <laughs> ใช่เลย พวกนั้นกำลังจะเอาชอนไปที่หุบเขาแล้วนะ นั่นชาวอยู่อีกฟากหนึ่งนะ ไปกันเถอะ แล้วสองคนข้างล่างนั่นเราจะเอายังไงอ่ะฉันมีแผนแล้วล่ะตามฉันมานะ ย่า เจ้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะคุณสุภาพบุรุษ เราต้องจัดการให้เงียบที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ฉันจะไปหลอกล่อสร้างจุดสนใจแล้วนายสองคนก็ย่องเข้าไปจัดการมันนะ โอเค เตรียมมีดให้พร้อมนะอาเธอร์ ได้ โอเคลงไปด้านล่างกัน รอจังหวะนะ รอก่อนนะเขากำลังสร้างจุดสนใจแล้ว คุณสุภาพบุรุษมีปัญหาอะไร ผมหลงทางมานะครับ ช่วยแนะนำทางให้ผมหน่อยได้ไหมล่ะครับอะไรวะ ไปทางโน้นไป แต่ว่า รอจังหวะนะจัดการมันเลยอาเธอร์โอ้ยบ้าจริงเอ้ยพวกมันรู้ตัวกันหมดแล้ว เร็วเข้าอาเธอร์มันมากันแล้ว ฉันมาแล้วจัดการพวกมันเลย ยิงมันเลยอาเธอร์ จัดการมันเลยอาเธอร์ เห็นมันแล้ว ไปกันต่อเถอะ เฮ้ยว้า ว้า ต้องวิ่งเข้าไปลุย เปลี่ยนปืนก่อน
ขึ้นไปตรงนั้น ข้างบนด้วยอาเธอร์
นี่
ขึ้นมาเร็วเข้าอาเธอร์
นี่ ยังไม่หมดเหรอ
เร็วเข้ามันมากันเพียบเลย
ยิงให้หมด
มาทางนี้แล้ว โอ้ ข้างบนด้วยอาเธอร์
นี่ ต้องโดบก่อน นี่ ข้างบนเหรอนี่
นั่นเช้านี่นะ
ยิงข้างบน
ตามมาเร็วเข้า
รู้แล้วนะ เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว
อี
โอ้
เฮ้ย
นั่นไงเช้า พวกนายโอเคไหม
ก็โอเค
แคมป์พวกมันอยู่ทางนั้นเร็วเข้าก้มต่ำไว้นะ เช้านายไปทางขวานะส่วนฉันจะไปทางซ้าย โอเค จัดการมันเลย
พรมันค่าหัวเท่าไหร่วะเนี่ย
น่าจะเยอะอยู่นะ
เราน่าจะจับมันส่งทางการเองนะ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ตอนนี้จัดการพวกมันก่อนเถอะ ต้องเปลี่ยนปืนแล้วอี ข้างบนเหรอ
มันมากันเพียบเลยลุยเข้าไปเลย
ลุยเข้าไปเลยอี
โอ้
บ้าอี ต้องอย่างนี้เลย
โอ้ โอ้ย ยังไม่หมดอ่ะ
อัดมันเข้าไป
โอ้
อี
โอ้
ดูสิพวกมันหนีไปแล้ว โอเคเราทำได้ เอ้ยพวกนายทำอะไรอยู่ นี่นายจะปล่อยฉันลงไปไหมเนี่ยอาเธอร์ อยู่เฉยๆนะชอน โอ้ย มานี่โอ้ยรู้ไหมจากมุมเนี้ยนายดูไม่แย่เท่าไหร่เลยอาเธอร์ไม่เอานะลุกขึ้นมาอึ๊บ ไม่กอดหน่อยเหรออาเธอร์พี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปยังไงล่ะ <laughs> ไอ้น้องรู้อะไรไหมอะไรจะสำคัญไปกว่าพวกพ้องล่ะฮะสายใยผูกพันคือสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับฉันแล้วแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ง่ายมากที่ฉันจะปล่อยให้นายเน่าตายอยู่ที่เนี่ยนะถ้าชาวไม่ห้ามฉันน่ะฉันไม่เชื่อที่นายพูดหรอกนะอาเธอร์เอามันไปได้แล้วนะ นายเป็นคนดีอาเธอร์มอร์แกนพวกอ่อนหัดไร้สมองยังต้องสู้ฮกนายเลยปากสักทีนะเราต้องแยกย้ายกันแล้วไปเถอะนายช่วยคุ้มกันคุณฌอน แม็คไกวร์กลับไปที่แคมป์ทีนะจะดีมากถ้านายแยกไปอีกทางระวังด้วยมีพวกลาดตระเวนอยู่ทุกที่เลยแล้วนายล่ะ ฉันจะดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างฉันจะกลับไปเจอกันที่แคมป์ให้เร็วที่สุดนะตกลงโอเคเอาล่ะไปกันเถอะฉันมีเรื่องเล่าให้นายฟังเยอะแยะเลยฮาเวียดีรอฟังแทบไม่ไหวแล้ว คิดว่าพวกนายคงจะพากันคิดถึงฉันมากแน่ๆเลย ฮ่าฮ่า เฮ้ย
อาเธอร์
ว่าไงโฮเซ
ไปล่าสัตว์กันไหมล่ะ
คุณจะไปล่าอะไรล่ะช้างอย่างนั้นเหรอฮะ
บ้านะ ฉันไปเจอหมีตัวใหญ่มานะใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยอ่ะ
<laughs> พระเจ้าช่วยแล้วคุณอยากให้ผมไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอน
ก็ดีนะแล้วเราจะไปไหนกันน่ะ
แถบแม่น้ำดาโกต้าน่ะ
ชักจะเบื่อที่นี่แล้วเหมือนกันน่ะ
โอ้ฉันก็ด้วยนายต้องการอะไรเพิ่มไหมล่ะ
คิดว่าไม่นะผมมีทุกอย่างแล้วล่ะโฮเซ
งั้นเราก็ไปกันเลย
โอเค
แล้วนายได้ม้าใหม่แทนโบลิเซียแล้วอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้แล้วล่ะเจ้าม้าใหม่ของผมอะนะแต่ตัวนี้มันก็ใช้ได้อะ
ฉันลองเอาไอ้ตัวใหญ่นี้ไปขี่มาแล้วนะแรงมันเยอะเป็นบ้าเลย
คุณไปได้มาจากไหนเนี่ย
ก็ไอ้พวกปากดีไม่มีสมองพยายามจะดักปล้นฉันตอนฉันกำลังขี่ม้าน่ะฉันก็เลยชิงมันมานะสิ
เห็นภาพเลยล่ะ
เอาเจ้านี่ไปวาเลนไทน์กันน่ะอยู่ระหว่างทางพอดี มีคนรับซื้อวางใจได้
อย่างนั้นเหรอ
เอาหน้าไปเปลี่ยนอานม้าเร็วเข้าเราจะได้ไปกัน
โอเคไม่รู้สิผมก็ชอบตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ
มีม้าสองตัวก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ที่โรงเก็บม้าน่ะมีม้าสวยๆเพียบเลยล่ะ
ก็คงใช่อ่ะนะ อ้าย
คงสนุกน่าดูเลย
มันไม่ดีดผมแน่นะเนี่ยไอ้ม้าตัวใหญ่เนี่ย
ไม่หรอกมันเป็นเด็กดีถ้าฉันอยู่ใกล้ๆนั่นนะ
ตามันดุเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
อย่าหยาบคายกับสัตว์พวกนี้สิอาเธอร์ โอเค ดูซิว่านายจะขี่มันได้ไหมนะอาเธอร์
ใจเย็นนะพอตัวโต
เอาล่ะเราเข้าเมืองกันอย่าก่อเรื่องที่บาร์เหมือนคราวก่อนล่ะขอร้องล่ะนะฉันได้ยินมาแล้ว
ผมจะพยายามนะ
เราจะขี่ม้าไปน่าจะสัก 2-3 วันนะ โรงเก็บม้าที่วาเลนไทน์น่ะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับม้าดีๆทั้งนั้นเลย อานม้าสวยๆฉันเคยมีอยู่อันหนึ่ง
ใช่แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันถูกขโมยไปตอนอยู่หน้าโรงเหล้าในเดียครีกน่ะ
โอ้ผมจำได้ลางๆนะวุ่นวายกันทั้งวันเลยนี่นะ
ใช่จำได้ไหมล่ะ
แม็กเนี่ยแทบเสียสติเลยขู่ฆ่าล้างเมืองเลยนะ
แล้วเดวี่มันก็สลบไปเราทิ้งมันไว้ที่นั่น กลับมาในวันรุ่งขึ้นพอมันตื่นขึ้นมามันก็กลับมากินเหล้าต่อซะอีกอะ
<laughs> คิดถึงพวกนั้นจริงๆนะ
ใช่ เจนนี่ด้วย เธอดูใช้ได้เลยนะเด็กคนนั้นน่ะ
สำหรับเลนนี่เนี่ยผมคิดว่ามันชอบเธอนะ
แต่ว่าเลนนี่กับเจนนี่น่ะน่าจะไปกันไม่ได้หรอกเหมือนเธอกับมาธาหรือบิลกับฟิลนั่นแหละ
คงถูกของคุณเนี่ย ชักรู้สึกว่าโชคของเราตายไปกับพวกเขาด้วยนะ
ไร้สาระน่าอาเธอร์เราไม่เป็นอะไรหรอกแต่เราต้องการเงินจะได้กลับมาตั้งตัวได้นะ เราใกล้จะถึงแล้วล่ะโรงเก็บม้าอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
โอเค
เอาล่ะเอาเจ้าตัวโตนี่ไปขายซะนะอาเธอร์ แล้วก็ซื้อม้าตัวใหม่มาสักตัวหนึ่งนะ ตัวไหนก็ได้
ได้เลย
ฉันจะแวะไปร้านขายของแป๊บหนึ่งนะ แล้วกลับมาเจอกันที่นี่นะอาเธอร์
โอเค มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ ฉันกำลังมองหาม้าตัวใหม่อยู่เนี่ยแล้วก็จะเอาม้าตัวนี้มาขายด้วยนะคุณมาถูกที่แล้วครับผมมีม้าสวยๆให้เลือกเพียบเลยนะ แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะครับฮะ ว่าจะขายอย่างนั้นเหรอคุณจะขายมันเท่าไหร่ล่ะก็ไม่แน่ใจนะ มีเอกสารหรือเปล่าฮะ ไม่มีเอกสารเนี่ยไม่มี อ๋อ ดีเลย ไม่งั้นผมจะจ่ายคุณยากขึ้น แต่คุณโชคดีแล้วล่ะ ผมมีคนหนึ่งเขากำลังมองหาม้าใช้งานชั้นดีแบบนี้อยู่เลยนะ ให้ราคาดีด้วย ไม่งั้นผมจะเก็บเจ้านี่ไว้ให้คุณที่นี่ก็ได้นะ เอาเลย เชิญดูม้าตัวอื่นก่อนเลยนะครับ อือฮึ เอาเจ้าตัวนี้ละ ราคามันถูกดีอะ ทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็ม้าตัวใหม่ชั้นดี หวังว่างั้นเนี่ยนะ ผมไม่ขายอะไรนอกจากสัตว์ชั้นดีเท่านั้นล่ะนะ รับประกันได้เลยนะ นี่เอกสารม้าตัวใหม่ของคุณนะ ส่วนอันนี้ผมแถมให้ แล้วก็ขนมขบเคี้ยวสำหรับเจ้าม้า นี่ ขอบคุณครับ
เอาล่ะนะ ส่วนเจ้านี่ดูแลเขาให้ดีนะครับ
โอเค ไปกันเถอะ
ไม่เลวนี่อาเธอร์ม้าตัวใหม่นะเอาล่ะไปกันได้แล้วเราต้องไปอีกไกลเลยนะ
แล้วทะเลสาบอะไรนะที่เราจะไปกันเนี่ย
มันชื่อว่าโอเครกรันน่ะอยู่ในหุบเขาทางตะวันออกของคัมเบอร์แลนด์ฟอลน่ะจ้า เชื่อหวังว่าฉันจะจำทางได้อยู่นะ
กลับไปขึ้นเขาเนี่ยยังไม่เข็ดอีกเหรอโฮเซ
แต่คราวนี้เราเป็นคนล่านะเราไม่ได้หลบหนี แล้วนายกับจอนล่ะเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็ดีก็ตั้งเป็นปีนะที่มันทิ้งเราไปนะโฮเซ
ฉันคุยกับมันหลายครั้งแล้วมันรู้ว่ามันทำผิดนะอาเธอร์
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ หนีลูกกับเมียไปมันก็เรื่องหนึ่งแต่มันก็มีอย่างอื่นด้วย แล้วมันก็รู้ดีคุณกับดัชเลี้ยงเขามานะ
ดูนั่นกระต่ายเราน่าจะจับมาทำอาหารสักตัวนะ
ได้เลย ฉันจะยิงมันสักตัวนะ
เอาล่ะนี่ก็จะค่ำแล้วอาเธอร์คิดว่าเราคงจะตั้งแคมป์กันที่นี่ดีกว่านะ
โอเค ผมจะไปจับกระต่ายมานะ
โอเค ฉันจะรอตรงนี้นะ
อ่าฮะได้แล้ว ได้มาแล้วโฮเซ
ดีมากอาเธอร์ ฉันคิดว่าเราตั้งแคมป์กันที่นี่ดีกว่านะ
โอเค ผมหิวแล้วล่ะ
ย่างกระต่ายนั่นสิ อร่อยเลยนะ ย่างบนกองไฟแบบนี้นะ
โอเค คุณจะกินสักหน่อยไหม
ไม่ละ ฉันไม่เป็นไรละ ฉันไม่ชอบกินอะไรตอนค่ำนะ
โอเค งั้นผมกินแล้วนะ
เอาล่ะ งั้นก็ เรามานอนพักผ่อนกันก่อนแล้วกันนะ พรุ่งนี้เราต้องเดินทางกันต่อ แล้วก็ไปตามล่าหมีกัน
เออ
สวัสดียามเช้าอาเธอร์
เออ
พร้อมไหม
เออโอเค
กาแฟไหมล่ะ
เออโอเคดีเลย เอย แล้ว คุณมีแผนยังไงล่ะ
ก็เดี๋ยวก็รู้เองถ้าเราตามรอยมันจนเจอนะคิดว่าเราน่าจะวางเหยื่อล่อให้มันออกมานะ หมีน่ะชอบกินปลาแน่นอนอยู่แล้วแล้วมันก็ชอบของหวานด้วยหลายคนน่ะใช้วิธีล่อเหยื่อแล้วยิงมันจากบนต้นไม้แต่ฉันว่าเราน่าจะจัดการมันบนพื้นจะดีกว่านะ
อือฮึ
เอาล่ะช่วยผสมเหยื่อให้ฉันทีนะตอนที่ฉันกำลังเก็บของน่ะอาเธอร์
โอเค หวังว่าคุณจะคิดถูกนะโฮเซ
ฉันโตมากับภูเขาอาเธอร์ ฉันน่ะแทบจะกินหมีแทนนมแม่แล้ว <laughs>
<laughs>
โอเคไปกันได้แล้วนะ เราจะเริ่มจากที่แม่น้ำนั่นคือที่ล่าสุดที่ฉันเห็นมัน
โอเค
ม้านั่นเป็นยังไงบ้าง
เจ้าตัวนี้เหรอก็ใช้ได้อะนะแต่ตัวเล็กไปนิดนึง
รู้ไหม ฉันเคยอยู่แถวนี้กับเบสซี่หลายปีก่อน
จริงเหรอผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยคุณยังคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนทุกวันเลยล่ะ
คุณทั้งคู่เคยคิดที่จะวางมือไหมเนี่ย
ก็มีบ้างนะ และฉันก็กลับมาเข้าวงการอีกเธอเข้าใจ
ผมจำได้ว่าคุณหายไปพักหนึ่งเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราก็แย่เหมือนกันนะ
ความจริงก็คือมันไม่มีหรอกการวางมือนะ นายคิดจะวางมืออย่างนั้นเหรออาเธอร์
ผมเหรอไม่ไม่เคยคิดเลย
ถ้าแผนใหญ่ของดัตสำเร็จเราก็จะมีเงินมากพอที่จะย้ายไปที่ใหม่ ที่ไหนก็ได้ที่ใหม่บางทีพวกเราทุกคนจะได้เริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะ ลองดูที่แม่น้ำนั่น ดูว่ามันมาจับปลาอีกเมื่อเร็วๆนี้ไหมนะ หาร่องรอยขี้ของมันกระดูกหรืออะไรเกี่ยวกับมันนะ
มีรอยอุ้งเท้าอยู่ตรงนี้โฮเซที่แน่ๆตัวมันใหญ่มากเลย
ดีหวังว่าจะเป็นมันนะ นายบอกได้ไหมว่ามันไปทางไหนน่ะ
เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ ทางนั้น รอยมันตรงไปที่ทางต้นไม้โน่นน่ะ รอเดี๋ยวนะมีบางอย่างอยู่ตรงนี้เนี่ยโฮเซ
ปลาถูกกัดแทะเหรอเพื่อนเราน่าจะเป็นคนทิ้งเอาไว้นะฉันว่า
เร็วเข้าไปดูเผื่อว่าจะเจอมันนะ
ใจเย็นๆนะอาเธอร์
มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะเป็นขี้ของมันน่ะ
ยังใหม่อยู่เลยคิดว่ามันคงอยู่ไม่ไกลนะ
หากันต่อนะ
โอเค
บ้าเอ้ยเหมือนรอยมันจะสิ้นสุดตรงนี้เนี่ยบ้าจริง เราคาดกับมันแล้วเหรอ
ตอนนี้ มองในแง่ดีนะอาเธอร์
งั้น จะเอายังไงอะ
ฉันคิดว่าเราแยกกันตามหาไหม
หรือไม่ก็พวกเราวางเหยื่อล่อที่นี่
นายคิดว่ายังไงล่ะ
แยกกันหาแล้วกันนะ
โอเคฉันจะไปตรงนี้ นายไปตรงนู้นนะ
โอเค อ่าฮะ เจอรอยอีกแล้ว
อาเธอร์ อาเธอร์
อ่ะเฮ้ย
อาเธอร์ อาเธอร์ อาเธอร์มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เย็นไว้นะเย็นไว้ ยิงมันเลยอาเธอร์
อี
โอ้ยทางนี้อาเธอร์
เออโฮเซ
โอ้ย
คุณไม่เป็นไรนะตาแก่
แน่นอนฉันสบายดี ขอบใจนะ
ก็คิดว่านะ สนุกดีนะ
รู้ไหมอาเธอร์มอร์แกนฉันน่ะชักจะแก่เกินไปแล้ว นายเอานี่ไปนะ
อะไรเนี่ย
เป็นแผนที่ผู้ชายที่บาร์น่ะให้ฉันไว้ที่จริงฉันขโมยมาน่ะแผนที่นี้น่ะจะบอกที่ซ่อนพวกสัตว์ในตำนานหายาก
เออขอบคุณมากเลยนะ
ด้วยความยินดีนายช่วยชีวิตฉันไว้นะอาเธอร์ ฉันคิดว่าฉันจะกลับไปที่แคมป์แล้วนะไปเลียแผลใจดีกว่า นายจะไปด้วยกันไหมล่ะ หรือว่านายจะอยู่แถวนี้
เออ
ไงล่ะ
ผมว่าผมจะกลับแคมป์ไปกับคุณนะ
โอเค
โอเค
อย่า
จ้า